ในทัศนะของพระพุทธศาสนานั้น คนหนึ่งคนเท่ากับโลกหนึ่งใบ
ถ้าหากว่าเรายังมีทุกข์ ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง
เราก็ฝึกไปเพื่อเป็นอิสระจากความสุขและความทุกข์ของตัวเอง
ปรับปรุงนะคะนำสิ่งที่มีอยู่ในอดีตมาทำให้ดีขึ้น
ใช้โอกาสของความเป็นมนุษย์ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด
เราก็ต้องพร้อมที่จะ ทวนกระแส
สติเป็นสิ่งที่ทุกคนหวังได้ด้วยความภาคเพียร
เข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวของธรรมชาติทั้งหมดเนี่ย หัวใจของเราจะเปลี่ยนแปลง
หนึ่งคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นแหละ คือหนึ่งคนที่เปลี่ยนแปลงโลก
พบกับ ยี่สิบหก ผู้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ตื่นรู้จาก New Heart New World โลกเปลี่ยนไปเมื่อใจเปลี่ยนแปลง ชุดตื่นเพื่อตนเอง ตื่นเพื่อผู้อื่น โดย แมกโนเลีย